หากว่าใครที่ใจเหน็ดเหนื่อยจงกลับมา
ค่ะหนูชื่อนางสาวอภิญญาแซ่ขอชื่อเล่นชื่อเบลค่ะมาจากเมล็ดพันธุ์ ภูเก็ตซิตี้ค่ะ
จงกลับมา หากความฝันต้องพังทลาย จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้
มารู้จักกับพระเจ้าได้ก็สักพักแล้วค่ะตอนที่รู้จักพระเจ้าก็ตอนเด็กๆก็คือไปร่วมกิจกรรมกับพวกพี่เขาแล้วก็รู้จักก็แค่รู้จักอะค่ะแค่รู้จักว่าพระเจ้ามีอันนี้ศาสนาคริสต์นะเมื่อก่อนก็คือเป็นคนที่ดื้อใจร้อนแล้วก็ไม่ฟังใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครยุ่งกับชีวิตแล้วก็เป็นคนที่เถียงแม่เก่งมากเพราะว่าเป็นคนไม่ยอมคนค่ะแล้วก็ดื้อจนพี่เลี้ยงร้องไห้แล้วก็หลงหายไปหลายรอบมากแล้วก็ได้กลับมาที่คริสตจักรซิตี้เพราะว่ามีพี่ออมค่ะหนูได้ทักหาพี่เขาเพราะว่าเจอปัญหาแล้วอยากกลับไปค่ะ
ต้องผิดหวังเพราะใครบางคน จงกลับมา มอบหัวใจวางไว้ให้
ในช่วงที่ไปเจอปัญหาก็จะแบบ ไม่มีทางออกเลยค่ะมันแบบตันไปหมดไม่รู้จะพูดกับใครแล้วเป็นคนที่ไม่มีปัญหาจะไม่ค่อยพูดด้วยเพราะว่าจะเก็บไว้คนเดียวค่ะแล้วก็ แบบมันเหนื่อยมากๆตอนนั้นแล้วแบบ เด็กอายุสิบเอ็ด สิบสองอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ มันหนักแบบไม่มีใครไม่มีพูดกับใครแล้วแบบไม่มีที่ระบายกับใครอะค่ะแล้วแบบต้องนอนอยู่คนเดียวในห้องอย่างเงี้ยก็แบบไปโรงเรียนก็เล่นกับเพื่อนแล้วก็กลับมาอยู่พออยู่ที่โรงเรียนก็ทำตัวปกติแต่พอกลับมาอยู่ที่บ้านก็ ไม่ยิ้มไม่ร่าเริงเหมือนอยู่โรงเรียนใช่ก็ประมาณหนึ่งปีกว่าๆที่ต้องทนอยู่กับสภาพนี้แบบก็เรื่องครอบครัวด้วยครอบครัวนี่คือที่หนึ่งเลยเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่อง เรื่องแบบส่วนตัวด้วยที่แบบ ที่แบบรู้สึกว่าเหมือนแบบเราอยู่ไปทำไมอ่ะอยู่ตื่นเช้ามาไปโรงเรียนแค่นี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องแม่บ้างเมื่อก่อนแม่เป็นคนที่แบบ แม่เป็นคนเออเป็นคนที่แบบกินเหล้ากินเบียร์ใช่ไหมก็เราจะเป็นคนที่ไม่ชอบแล้วก็พอแม่จะทะเลาะกับพี่บ่อยมากพี่ชายแล้วแบบพอทะเลาะกันก็ จะตีกันอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็เครียดอะไรอย่างนี้แล้วเราเป็นแบบลูกสาวคนกลางแล้วแบบรู้สึกแบบ อึดอัดแล้วแบบไม่อยากอยู่ไม่อยากอะไรกับใคร มันไม่มีทางออกจริงๆค่ะ ก็เลย
เข้ามาหา
กลับมาหาพระเจ้า
เรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป
พอกลับมาหาพระเจ้าใช่ไหมคะพอยอมชีวิตให้กับพระเจ้าแล้ว ชีวิตแบบ จากหลังมือเป็นหน้ามือเลยค่ะแบบเราดื้อแค่ไหนอะก็แบบยังมีพระเจ้าที่ยังคอยช่วยชีวิตเราไว้ ค่ะก็ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนในโบสถ์แล้วก็พี่เลี้ยงทุกคนที่ช่วยแบบเปลี่ยนชีวิตเด็กที่แบบไม่น่ารักให้เป็นเด็กที่น่ารักได้ จากเด็กที่ยิ้มยากกลายเป็นเด็กที่ยิ้มง่ายไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็อธิษฐานกับพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณ ทุกคนที่แบบ ช่วยพยุงเราขึ้นมาขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ทรงแบบหายไปจากชีวิตเราไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไงค่ะพอหนูมาโบสถ์แล้วใช่ไหมหนูอธิษฐานเผื่อแม่มากขึ้นและแม่หนูอะ เหมือนจะได้แบบจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตหนูมากขึ้นและเหมือนแม่เริ่มจะเปิดใจให้กับพระเจ้าแล้ว ด้วยค่ะแล้วหนูก็จะหนูก็หนุนใจแม่ไปเรื่อยๆจากเมื่อก่อนแม่เป็นคนที่แบบเป็นคนที่หนูไม่อยากคุยด้วยแต่พอหนูลองอธิษฐานและหนูกลับมาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองรอบนี้ แม่เป็นคนที่หนูพูดได้ทุกเรื่องและแม่ก็วางใจในตัวหนูให้หนูมาโบสถ์เมื่อก่อนก็มีห้ามบ้างเพราะหนูดื้อจะพอหนูดื้อแม่จะพูดว่าไม่ต้องไปโบสถ์แล้วถ้ายังเถียงแม่อยู่แต่ช่วงนี้แม่จะถามว่าไปโบสถ์ไหมวันนี้ไปโบสถ์ไหมไม่ไปโบสถ์หรอทำไมไม่อาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะวันแรกที่ได้กลับมาก็รู้สึกว่า รู้สึกแบบ คือพอนมัสการแบบร้องไห้หนักมากเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ ทำไมเราดื้อขนาดนี้เราเป็นเด็กที่ไม่น่ารักไม่เชื่อฟังขนาดนี้ทำไมทุกคนยังรักเราและยินดีกับเราที่เราได้กลับมา ทำไมแบบ หนูไม่เคยเจอคนที่รักหนูขนาดนี้หนูก็เลยแบบ มันตื้นตันมันพูดไม่ออกค่ะ ดีใจมากๆที่กลับมาหนูแบบ ขอบคุณพระเจ้ามากๆที่ยัง ทรงดูแลชีวิตเด็ก คนนี้ขอบคุณที่ทำให้แบบมีที่ระบายและมีแบบคนรอบข้างที่ดีค่ะทั้งที่ไม่เคยเจอมา พอเราแบบมีชีวิตที่ดีกับพระเจ้าแล้วก็อยากจะรับใช้ในการนมัสการค่ะก็ทุกอย่างไม่ว่าจะ คือการรับใช้ในโบสถ์ก็อยาก จะรับใช้ทั้งกวาดอะไรที่ทำได้ก็อยากจะทำแล้วก็ที่อยากทำมากที่สุดคือ เป็นทีมนมัสการในโบสถ์ค่ะทั้ง backup หรือว่าเล่นเครื่องดนตรีก็ได้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพี่เลี้ยงก็ขอบคุณที่ ทรงส่งพี่เลี้ยงคนนี้มาให้หนูขอบคุณที่แบบไม่ว่าหนูจะปฏิเสธเขากี่รอบไม่ว่าหนูจะดื้อแค่ไหนเขาก็ยังตามเพื่อที่จะให้หนูได้มารู้จักกับพระเจ้าค่ะก็ขอบคุณสำหรับพี่เลี้ยงคนนี้ที่แบบอดทนกับเด็กคนนี้มากๆก็ขอหนุนใจสำหรับพี่น้องที่กำลังมีปัญหาหรือว่าท้อใจหรือว่าอ่อนกำลังนะคะขอให้ คุณลุกขึ้นมาและกลับมาหาพระเจ้า ขอให้คุณคุกเข่าอธิษฐาน ขอให้คุณนั้นคุยกับพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นทางออกของเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอ่อนกำลัง หรือเราจะไม่มีทางออกอะไร แค่คุณอธิษฐานและเปิดใจให้พระเจ้าเข้าไปในชีวิต ชีวิตคุณก็จะเจอแต่ความสำเร็จแล้วก็ได้ปล่อยวางค่ะ ไม่มีใครในโลกนี้ทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาที่เราเจอได้ แต่มี อยู่แค่คนเดียวคือพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ
สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง แค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารอ อยู่